สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ ฟอร์ ฟิ้งค์ Channel อีกแล้ว ตอนนี้นะคะฟิงกลับมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่น่าจะเหมือนเอ่อบ้านหลังที่สามของฟิงนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยฟิงกำลังมาที่ น้ำตกแม่ยะนั่นเอง คือฟิงมาเชียงใหม่หลายรอบมากเลยใช่ไหม แต่ว่า ไอจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวเขามากันอะไม่ค่อยได้มานะ ก็วันนี้ถือว่าเป็น วันดีนะคะ เป็นวันที่นาต้าเขาเอ่อ มีนางเอกมาด้วยนะคะ ฟิงก็เลยได้รับอานิสงส์นั้น ก็คือเดี๋ยวเราอ่ะมีแผนจะขึ้นไปที่บนดอยอินทนนท์กัน ฟิงก็เลยแบบ ได้มาแวะที่น้ำตกแม่ยะด้วย แต่ว่าตอนเนี้ย เดินมาสักพักแล้ว หอบกินแล้วยังไม่เจอน้ำตกเลย ก็เดี๋ยว ลองไปดูกันนะว่าฟิงมากับใคร แล้วก็ฟิงจะไปที่ไหนต่อในเชียงใหม่นะทุกคน นี่ สาวเห็นข้างหลังจำได้บ้าง ใครจำได้บ้าง ใครจำได้บ้างอ้า อุดูทองมา
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่
โอ้ไม่ได้เจอนานมาก
เนาะรอเมื่อเหมือนเจอกันเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง
อุ้ยมะม่วงป่า
จริงเหรอ กินได้ไหมอ่ะ
ใช่มะม่วงป่าหอมมากพี่ปิง
อุ้ยเยอะมาก นี่วันนี้เราก็มากับนาต้าแล้วก็มีบูคนสวยของเรานั่นเอง ถ้ามาเชียงใหม่ก็ต้องนึกถึงมีบูก่อนคนแรกเลย แบบชวนไปไหนไปได้หมดไปพี่ไป
ไม่ว่างก็จะว่างให้ได้
ใช่บอกวันนี้ว่างไหม หนูไม่ว่าง แต่เดี๋ยวหนูจะว่างให้ <laughs> ก่อนเดินเข้ามานะคะ ก็คือเอ่อแม่แม่ที่เขาขายของข้างหน้าเขาบอกว่า เดินเข้ามาหกร้อยเมตรลูก จะเจอน้ำตก ก็ หุย เจอน้ำตกจริง <laughs> เจอแล้วใหญ่มากอุ้ยใหญ่กว่าที่คิดอ่ะ โอ้แต่ว่าวันนี้น้ำมันแดงนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนน่ะฝนมันลง แล้วเขาก็บอกว่าวันนี้จะมีพายุด้วย ไม่รู้จริงหรือเปล่าอุ้ยแต่จะบอกว่าใหญ่มาก อุ้ยอะไรกัน เมื่อกี้มีบูกรีดบอกเจองู
ไม่เดี๋ยวเดต้าจะลงมาดูนั่นไง
โอ้ อุ้ย
ใจหายใจคว่ำหมดหนูน่าจะให้
งูจริงด้วย
พี่บูร้องเว้ยพี่พี่งูกระโดดเข้าหา
พี่เดินไปก่อน
เจอเนื้อคู่
โอ้เห็นไหมทุกคน
อกหักแล้วเจอเนื้อคู่แล้วอ้าววันนี้ได้แฟนแน่นอน
ว้าสงสัยจะได้เจอเนื้อคู่
นี่มีมีหนุ่มๆอยู่นู่นนู่น
แล้วดูดิ น้องมาอาบแดดแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะลองไปใกล้มันดูว่ามันจะวิ่งหนีผมไหม
ว้าวเราถึงแล้วทุกคน โอ้ใหญ่จริงๆด้วย เห็นในรูปเหมือนไม่ใหญ่นะของจริงใหญ่มาก โอ้แต่วันนี้น้ำมันแดงอ่ะ ดูดิ เพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกอ่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่ถึงแล้วทุกคนแบบใกล้ๆ Exclusive สุดๆ น้ำตกแม่ยะ นี่เช็คอินเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ดอยอินทนนท์ นี่ทุกคนเราถึงบนดอยแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรเป็นลายเซ็น นี่ค่ะทุกคนเราได้ลายเซ็นมาแล้ว เมื่อกี้เอ่อนอต้าเขาไปถามอยู่นะคะ ว่าสรุปแล้วมันคือนกอะไร มันคือนกอะไรนะนะ
นกกินปี
นกกินปี
ครับ
อุ้ยทำไมหนูไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยอ่ะอืม
เธอ ไม่ทันฉันฉันมีเซนส์เรื่องการใช้ชีวิตในในป่าครับ นี่
อ๋อ นี่ก็คือเมื่อกี้เราทายกันนะคะ ว่าแบบจะเป็นลายเซ็นสัตว์อะไรนาต้าทายถูกด้วยอ่ะ ไม่รู้แอบไปดูมาหรือเปล่าเนี่ยนี่
ใช่พี่แม่รู้อยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่มี
เอ
เพราะว่าเคยขึ้นมากับ
อ
ไม่ไม่
โกงปะเนี่ย
รู้ไม่รู้ก็ถ่ายก็ถ่ายตอนแรกถ่ายควายแล้วก็บอกพี่พี่บอกไอ้ตัว
เอ้ ย
อันนี้นี่ถ่ายต้นไม้นี่ถ่ายอะไร นี่เขาเอาสัตว์ดังๆของแม่ไอเชียงใหม่หมดเลย
เออ
รู้ว่าถ่ายนกเลยเนี่ย
เดี๋ยวบอกให้เขาไปทำลายเซ็นน้องเอวาดีกว่า <laughs> นี่เมื่อกี้หนูไปเอาลายเซ็นมาเพิ่มเป็นลายเซ็นกระต่ายด้วย <laughs> น่ารักอ่ะ นี่นะคะเป็นข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดใครเอารถมานะคะ ก็รถคันละสามสิบบาทนะคะส่วน
ผิดครับ
ผู้ใหญ่ <laughs> ถูก
เอาถูกแล้ว
ถูกแล้วนะ หนูพูดมาสามรอบผิดสามรอบรอบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ นี่ค่ะรถสามสิบบาทนะคะ เห็นไหมทุกคนแล้วก็ส่วนผู้ใหญ่ก็จะคนละหกสิบบาท เออ ตามนั้นนะคะ นี่เป็นข้อมูล เราใกล้จะถึงแล้วข้างบน นี่ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวที่ ระดับความสูง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้หรอที่เขามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน อุ้ยแต่จะบอกว่าอากาศเย็นมาก หรือว่าเพราะมันมีฝนเนาะ อุ้ยแต่มันดีอ่ะ คือหนีมาจากภาคกลางแบบอากาศร้อนๆอ่ะ ผมมาเจออากาศอย่างเงี้ยคือแบบ โคตรฟิน นี่ทุกคนเราขึ้นมาบนยอดดอยแล้วนะคะ นี่เลยมีบูบอกพี่เราต้องเดินเข้าไปสำรวจในนี้กัน
เราจะไปด้วยกันค่ะพี่ปิง
ปะเราจะไปด้วยกัน อุ้ยดูลึกลับดีนะเนี่ย ดูดิ เหมือนป่าดงดิบเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> ตื่นเต้นเฉย เนี่ยด้วยความที่อากาศมันเย็นมากนะเนี่ย ไอ้มอสพวกนี้มันก็เลยขึ้น ดูดิเอาขึ้นตามต้นไม้อ่ะ สวยเวอร์ เนี่ยแล้วก็ตามทางเราก็จะมีป้ายบอกว่าต้นไม้อะไร เวลาเราไม่รู้เราก็มาดู <laughs> พี่ปูบอกพี่ต้องมาถ่ายรูปอันนี้ เพราะไม่งั้น
นี่คือแลนด์มาร์คของสุดแดนสยาม
เหมือนเรามาไม่ถึงอย่างนี้เหรอ
ใช่
<laughs> โอเค ถ่ายก็ได้ ท่านี้เลย นักท่องเที่ยวต้องทำ ถึงแล้ว นี่ทุกคน ถ้าเรามาช่วงหน้าหนาวเราจะเจอนะ แม่คะนิ้งใช่ไหมเนี่ย ดูสิ เขาก็มีบอกนะ ทำไมยอดเขาสูง ทำไมจึงหนาว ดูดิมันชิลมาก อากาศดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือเดือนเมษานะคะ อ๋อ อันนั้นคือสถูปใช่ไหม เดี๋ยวเราขอไปไหว้ก่อนนะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ โอ้โห นี่ขนาดตอนกลางวันนะ คือมันก็แบบ มันสวยแบบเย็นๆนะทุกคน นี่ช่วงนี้ หน้าร้อนนะ แต่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นี่อันนี้เป็นกู่นะคะ คือระหว่างทางมันจะมีป้ายแบบ ระวังลื่นตลอดเลยนะ คือมันลื่นจริงๆ เพราะว่ามันชื้นอะ แล้วมันก็เหมือนมีน้ำตลอดเวลาเลยสวยมากทุกคน เดินชิวๆ แล้วก็ระยะทางไม่ไกลด้วย ณ วันนี้นะคะ เดือนเมษายน อุณหภูมิบนยอดเขาดอยอินทนนท์อยู่ที่ สิบห้า องศา เลิศไม่ไหว อยากมานอนบนนี้ อันนี้นะคะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราลงไปดู นิดนึง ว่าแบบจะเหมือนกันหรือเปล่า อืม แต่อาจจะคล้ายๆกันนะ แต่ฝั่งนี้จะมีความแบบ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า มันเย็นกว่านิดนึง นี่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ อ่างกา อุ้ย แสดงว่าต้องมีนกเยอะแน่เลยอะ ได้ยินเสียงนกไหม
นี่ไง
เนาะ โอ้ยเนี่ยมันอยู่ข้างบน โอเค รู้เรื่องทุกคน ฝั่งนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ นี่เรามาดูมุมสูง ดีข้างล่างมีความเปียกน้ำด้วย ไม่รู้ฝนตกหรือว่ามันเป็นเพราะแบบความชื้นของอากาศ อืม อากาศดีมากดูต้นไม้ใหญ่ โอเคทุกคนเราก็มาเดินดูเส้นทางธรรมชาติประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ไหนต่อก็ยังไม่รู้นะคะ ฟิงก็ต้องไปตามแผนนาต้านะคะ ก็จะบอกว่าข้างบนบรรยากาศดีมากเลย เออแบบไม่ผิดหวังที่ได้ขึ้นมาเย้ <laughs> จุดแบบ tourist สุดๆอ่ะ เก่งมากค่ะ ทุกคนเราลงมาจากดอยแล้ว แล้วเราก็ได้ที่นอนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่
นี่ที่นอนตรงนี้นี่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 ที่นอนนะต้า
โฮมสเตย์ อะไร
นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่ไม่ใช่นี่เห็นรถบ้านป่ะ
ความฝันนะมโนอันนี้มโนของคนอื่น
ของคนอื่น เขานั่งมองเราบอก
เออเขาดูอยู่
เขานั่งมองเราอยู่ เออ
ที่นี่ที่อะไรนะ ชลธาร
จรทานดอยอินทนนท์โอ้สวยอลังการมาก
วิว ลงมาจากดอยอินทนนท์นิดนึง
ดูข้างบนดิ
สวยมาก
ดูดีมี
คือแบบ
ส่วนสามใบเต็มเลย
เนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยมันคือลำธารนะทุกคน เดี๋ยวค่อยพามาดู
อืม อืม
แต่เดี๋ยวไปเก็บลูกหม่อนก่อน นี่ทุกคน เห็นอย่างนี้นะ มันอร่อยมากเลย มันโคตรหวานเลยเนาะมิโบะ
หวานมาก ดูหน้าดิ
<laughs> แจ็คพอตไงเจออันที่มัน
ดูดูวัน
เปรี้ยว นี่ อันนี้คือทางเข้า
นี่กำลังอย่างนี้กำลังโอเคเลยพี่
ที่พักนะคะ จริง คือดำๆเนี่ยหวานมาก
หวานเกิน อืมอืม
ดูดิ มีตลอดทางเลย
ดอกเอือสามตอนลอยเบ่งบานมันยามแม่นี้
นี่ ทุกคน อืม
อยากออกช่องค่ะ
อืม ดูปอนดิ
ดูบ้านดิ
เออ มันมีดอกบัวตองด้วยนะ งงมากเลยทำไมช่วงนี้ถึงออก อืม
อร่อยมาก
คืนนี้ ห้องน้ำคนละห้อง อร่อยจริง อร่อยจริง
ต้องมีพริกเกลือด้วย
ใช่
ตอนนี้หาของแซ่บแล้วตอนนี้
จริง เหมือนเราเพิ่งกินข้าวไปเองนะ หิวแล้ว
หนูหิวตั้งแต่ตอนนู่นแล้วพี่ที่เราเดินเสร็จ <laughs> หนูว่าวันนี้กว่าพี่พี่เอจะถึงนะพี่อะไรนะพี่เอใช่ไหม
ใช่
หนูคงหิวจนแบบว่า
อืม
<laughs> ไส้จะขาดแน่ๆ
จริง เดี๋ยวคืนนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย พี่วอเอเอ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือเปล่า แต่พี่เอบอกว่าจะเอาหมูกระทะมา เราจะได้กินตอนกี่โมงเนาะ <laughs> อืม อร่อย มือแดงเลย ดูดิ น่ารักมากเลยอะที่พักเขา มีบุ๊บอกอันนั้นเหมือนไอ้นี่หรือเปล่า ที่เลี้ยงไก่ เออ เราไก่ ว้ามันคือที่พักอันนั้นน่ะติดน้ำเลยนะ ดูดิ เออว่ะมันมีไก่จริงๆด้วย <laughs> อุ้ย ลำธารนี้มันน่ารักมากๆ เดี๋ยวถ้ามีบ้านอะอยากมีแบบลำธารเล็กๆอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ย โห ฟินไม่ไหว นี่นะคะทุกคนเป็น พื้นที่ที่เราจะปักหลักกันคืนนี้ นี่ หน้าที่ของชายแท้นะคะเราต้องทำแบบนี้ มีสาวมาไงก็เลยกางเนี่ยถ้าเป็นหนูนะ เอาไปไปกางเองไปอย่างเงี้ย
แต่มีเพื่อนนี่
อุ้ยเพื่อนใหม่
คนอกหักไม่เคยมีแต่เขากำลังใจให้เรา
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
อกหักกี่โมงเนี่ย
เออเลิกอกหักแล้วเนาะลุงก็ไม่ยอมพูด <laughs> ไม่ยอมเลิกพูดสักที <laughs> ไม่มีขนมหรอกตอนเนี้ยลองคืนได้ไหมคืนนี้มีหมูกระทะ หมากระทุ
เดี๋ยวย่างให้กิน
นี่เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันตรงนี้นะคะเราก็ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้ฝนตกลงมา
ถ้าทางจะไม่รอดแหละ
<laughs> ไม่งั้นมันจะแบบไม่สนุกเลยนะถ้ามีฝนอะแต่ถ้าอากาศแบบนี้กำลังดี นี่ตรงนู้นมี มีผู้ชายมาเล่นน้ำด้วยแหละนี่มีบุ๊กสองอยู่ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยอ่ะมันมีลำธารตรงเนี้ยโอ้ เนาะ ชื่ออะไรอะเราอะ ฮะขอมือหน่อย ขอมือ หญิงนะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าง่วงนอนมาก ได้ยินเสียงไอ้นี่ไหม จิ้งหรีดเหรอไม่ใช่ดิ กิ้งโก่งไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่มันร้องเสียงดังมากตัวอะไรนะนะ
จักจัน
เออจักจั่นเออมันร้องเสียงดังมากเลยอะ
ไว้ซื้อน้ำจิ้มอะไรอะไรหรือยัง
แต่ว่า เดี๋ยวของีบแป๊บหนึ่งแล้วเราจะไปกินหมูกระทะกัน
ไว้จะบอก ทานเพื่อมันใหญ่ไว้ทานประมาณถ้ามันเยอะๆก็เรา
กับ ลุงวอเอะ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  ขอให้คืนนี้ฝนไม่ตกนะทุกคน
เพราะถ้าดูแล้วถ้าไม่มีอะไร
มันจะดีมากเลยอะ คิดดูดิ
เนี่ยหินแบบ
นานๆทีจะขึ้นมา
หนาๆเลย แต่รอบบนฟ้าแล้วแบบ
เชียงใหม่
ปั้นลงมา
เราขึ้นมาในวันที่พายุเข้าอ่ะทุกคน จะบ้า เอาละเราไม่รอพี่วอเอเอและ
เดี๋ยวเขาถามว่าเมื่อกี้กับผู้ชายป่ะเพราะว่าเห็นขาพี่เน่
นี่ นี่หมูกระทะบนดอยอินทนนท์
คนเต็มเลย
สี่ร้อยนะคะทุกคน
น่ากินมาก
ก็เดี๋ยวขอตัวไปเติมพลังก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เอจะเอา ของมาฝากเพิ่มเติมด้วย
เครื่องดื่มชูกำลัง
นี่บรรยากาศดีมาก โอ้โห เสียงจักจั่นไพเราะสนอหู คืนนี้จะนอนได้ก็ไม่รู้
กับข้าวกับข้าวผมกับจักรจันทร์ทอดนี่แหละ
คืนนี้จะนอนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ต้องติดตามชมคืนนี้ นี่
ตอนขี่มอเตอร์ไซค์โชว์หน่อย
บรรยากาศ ยามค่ำคืน นี่
ยังไม่สี่ทุ่ม
ก๊อปปี้คำพูดนาต้าเลยนะ นี่ยังไม่สี่ทุ่มนะทุกคน เพิ่งกินหมูกระทะกันเสร็จ
โชว์โชว์แล้วท่า
<laughs> อะไรอ่ะ อันนี้ท่าอะไร
ท่าโตโน่
ท่าโตโน่อันนี้พี่ตูน
อันนี้ที่พี่ตูน เอาท่าพี่ตูนเอาพี่ตูนพี่ตูน ขับขับ
เอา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 
ไม่ได้กินหมูกระทะแล้ว
เนี่ยหมูกระทะเต็มเลยนะทุกคน อันนี้ อันนี้ไม่ได้เมานะ อันนี้ไม่ได้เมาบอกก่อน
การแสดง
เป็นการแสดงเป็นการแสดง
อ้วนอ้วนอ้วนย่อยย่อยย่อย
entertain เต็มที่อ่ะ นานๆทีอ่ะลุงเอ
อายเขาที่เป็นเลยพอยังเนี่ยอายเขาดูช็อปเพลงไหมเนี่ย
โอ้นาต้าเหนื่อยอ่ะ ลุงเอไม่มีทางเหนื่อยอ่ะ ดูดิ ลุงเอเต้นตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะ บอกก่อน นี่บรรยากาศทุกคน เดี๋ยวค่อยไปดูตอนเช้าอีกทีแล้วกัน อันนี้ฟิงก็กินหมูกระทะอิ่มไปแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปอาบน้ำแล้วก็นอน
โอ้ โอ้เหนื่อยแล้วก็
ส่วนอันนี้ก็ให้ลุงเอะกับลุงต้าเฝ้าหน้าเต็นท์ไป
วอเอ๊ะทำวอเอ๊ะ
นี่นี่นี่การแสดงนะคะการแสดง
ใคร วอเอ๊ะ
ไม่ อันนี้หนูเรียกว่าท่ากายภาพ
อะไรอ่ะ กายภาพ
อืมอืมอ่ะให้ลุงลุงเขา enjoy ไป Morning ค่ะทุกคนเช้าแล้วนะคะ จะบอกว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลย เพราะว่า ไม่มีฝนแล้วก็อากาศเย็นกำลังดีนะคะ แล้วก็ตอนเช้านี้ก็มีฝนนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่า กำลังสบายเลย ไม่อยากตื่นเลยเอาจริงๆเมื่อเช้าอ่ะ อืม อันนี้นะคะก็เช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกันต่อ นี่ ลุงลุงเขาก็กำลังนั่งซดมาม่ากันอยู่ ส่วนเรา ก็จะต้องเก็บของแล้วก็เดินทางกันต่อ แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินทางไปไหนนะคะ เป็นไงบ้างมีบูสนุกไหม
สนุกมากค่ะ อิ่มมากหนูจะบอกเลยทริปนี้
จริงเหรอ
<laughs> กินตลอดทาง
กินทั้งวันกินทั้งคืนเนาะ
เช้ามาก็กินอีกแล้ว
เช้าก็กิน ไม่เป็นไร เพราะว่านานๆเรามาทีเนาะเราก็ต้องให้ลุงลุงเลี้ยงหน่อย เราไม่ได้มาบ่อยๆอยู่แล้ว อืม ก็ เดี๋ยวมีบูจะต้องกลับแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปต่อที่ไหนก่อนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าจะบอกว่าที่นี่สวยมากเนอะมีบู
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช
โอ้อยาก่ให้เห็นวิวภูเขาข้างหลัง
อืม นี่ขนาดไม่ใช่หน้าหนาวเนอะ
เยี่ยม เนอะ
เออแล้วพอดีแบบคนมันไม่มีด้วยวันเนี้ย เราก็เลยแบบอิสระเต็มที่เลย
เมื่อคืนแบบลุงลุงแบบร้องเพลงกันจอยมาก
จริง ต้องแบบ คือขอเขาแล้วนะ แบบไม่ได้มีดราม่าอะไรนะ คือมันไม่มีคนเออพอสี่ทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็เลิกกัน
ไม่มีคนเลย
อืม ก็เดี๋ยวครั้งหน้าไว้พามีบูไปเที่ยวอีก ไว้ไปไหนยังไงก็เดี๋ยวทักหาเนาะ
ได้ค่ะไม่ว่างก็จะว่างให้ได้
แม่ฮ่องสอนยังรออยู่นะ เออ อันนี้ชอบมากได้ใจมาก
<laughs>
เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้า แม่ฮ่องสอนก็อยากพาไปนะ
หนูก็อยากไปเหมือนกัน
โอ้ สนุกสนุกไว้ไว้เจอกันใหม่ไว้ไปใหม่ เย้ทุกคนนี่คือแบบ ความฝันฟิงเลยนะ มาที่ป่าโป่งเปียง แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันยังไม่มีต้นข้าวนะทุกคน คือพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปลูกข้าวช่วงมิถุนา เพราะฉะนั้น ช่วงหน้าฝนแหละ กันยาอะไรแบบเนี้ย มันจะสวยมากเลยอ่ะ เห็นเขามากันน่ะ แบบ โหมันเขียวเนาะมันความแบบ หนาขั้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเอิ่ม เก็บเกี่ยวอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้ามาแก้มือมาแก้มือ เดี๋ยวรอบหน้าจัดเต็มแน่นอน วันนี้เรามาแบบว่ามา survey ก่อนมาดูอะไรอย่างนี้เขาก่อนเห็นไหมพี่ๆข้างหลังเขาก็กำลังจะทำโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เขาแบบปรับปรุงแหละ อืมเดี๋ยวช่วง high season เรามาดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็เมื่อกี้นะฟิงเห็นเออเป็นแม่แม่เขากำลังนั่งทอผ้าอยู่ น่าสนใจมาก แล้วแบบบ้านเขาก็คือน่ารักมาก แบบ อยากมีบ้านแบบนี้เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวฟิงพาไปดูนะ นี่เลย บ้านเขาน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนเขาเพิ่งทำใหม่เลยอ่ะ ดูดิ ต้นไม้เขาก็เพิ่งปลูก เนี่ย ใครทำเป็นบ้างเนาะจะเอาไปทำที่ <laughs> ราชบุรี <laughs> นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเอามาเชเปอร์ค่ะ นี่ <laughs> โชว์ โชว์ภาษาปากยอหนึ่ง step <laughs> นี่เขากำลังทอผ้าอยู่เห็นไหม เนี่ย วิถี สุดๆ แล้วเขาก็ ปลูกผักด้วย อืม สวยสุดๆไปเลย นี่เลยทุกคนบ้านแม่ สวยมาก พอดีแบบได้คุยกับแม่เขาแหละ คือแม่เขาบอกว่า บ้านนี่เพิ่งทำใหม่นะเนี่ย แบบดูดิ สวยมากเลยอ่ะ หนูชอบตู้มาก แบบ คลาสสิกอ่ะ นี่ คุณแม่ คุณแม่มีลูกสาวนะ <laughs> แต่ว่ามีแฟนแล้วค่ะ <laughs> บอก นี่
มีหลานหลานติดสาว
อ๋อมีหลานสาวแล้วแม่ อุ้ยอยากเห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวว่าจะกลับมาละไปซื้อของที่
อ๋อไปในเมืองเหรอแม่
ไม่ในเมืองค่ะ
อ๋อ นี่
อายุแค่แปด
ดูดิ
แปดขวบอ่ะใหญ่มากเลย
อ๋ออ๋อเหรอ <laughs> ต้องน่ารักแน่ๆเลยอ่ะคุณแม่ยังดูสาวอยู่เลยนะเนี่ยแม่อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสี่หกแล้ว
โอ้ โหแม่ยังดูสาวอยู่เลยนะเนี่ยดูดิดูบ้าน อุ้ยมีเหรียญเยอะมาก ลูกชายแม่ได้เหรียญเหรอคะเนี่ย
พอเดินตามจักรยานเขาจะ
อ๋อ
แต่ลูกสาวลูกสาวติดคุณเนี่ย
อืม นี่หนูว่าแล้วเห็นจักรยานอยู่ นี่เขาชอบปั่นจักรยานเนี่ยได้เหรียญเต็มเลย น่ารักมากเลยแม่หนูชอบบ้านคุณแม่มาก <laughs>
ถ้าเข้ามานอนได้
แถวบ้านหนูไม่มีนะเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะแม่ นี่เดี๋ยวหนูไว้มาเที่ยวหน้าฝนใหม่แม่ช่วงที่ข้าวมันสวยๆเนาะ ตอนนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่เลยมีบ่อปลาด้วย อืม เรียบร้อยค่ะทุกคนทริปนี้นะคะก็ ต้องจบประมาณนี้แล้วแหละทุกคนทริปดอยอินทนนท์บวกแม่แจ่มนิดหน่อยนะคะก็ เอ่อมาดูป่าปงเปียงแบบ survey survey เดี๋ยวรอบหน้านะคะมาจัดเต็มแน่นอน มาหาโฮมสเตย์สวยๆที่นี่นอนสักหลังนึง น่าจะฟินนะช่วงนั้นหน้าหนาวเอ้ยหน้าฝนสิ ใช่ไหมหน้าที่แบบต้นข้าวมันเป็นสีเขียว ไปแล้วค่ะทุกคนฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เหมือนเดิมค่ะ นานๆจะมาทีนึง <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย